จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราอยากไปเที่ยวทะเล ก็ไปสิจ๋ารออะไร มาจ้าวันนี้ฉันก็จะพาไปเที่ยวทะเลกันนะจ๊ะ การมาของเราครั้งนี้ก็ทุลักทุเลมากไม่อยากจะพูด ขายของเสร็จตอนห้าทุ่มก็เก็บของออกมากันเลย เดินทางกันประมาณตอนห้าทุ่ม ท่านอัพก็ขับได้รถได้ถึงประมาณตอนตีหนึ่ง ก็เกิดอาการง่วงนอนมาก ดิฉันก็เลยต้องเปลี่ยนขับ ขับไปจนถึงประมาณเกือบตีสามท่านอัพก็ตื่นมาขับต่อจนถึงทะเล วันนี้เรามาถึงทะเลบางแสนตอนหกโมงเช้า เราก็มานอนเล่นพักหน้าหาดบางแสนก่อน พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำก่อนยกที่หนึ่ง พอตกถึงตอนหกโมงเราก็จะไปลงเรือตกปลาหมึกกันนะคะ วันนี้เราไปตกปลาหมึกกันทั้งหมดแปดคนนะคะ นัดพี่ๆที่เคยทำงานกับท่านอัพมาก่อนนะคะ ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เพื่อนที่เพชรบูรณ์มาด้วยค่ะ เราก็จะมาลงเรือกันที่เกาะลอยกันนะคะ เฉพาะค่าเสียหายวันนี้เฉพาะค่าเรือเรือนะคะ ก็ สี่พันหกร้อย แล้วค่ะ ก็จะมีค่ากินค่าเครื่องดื่มของเราอีกนะคะ เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ก็ออกคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แปดคนนะคะ ถ้าถามว่าวันนี้เราตกปลาหมึกได้ไหมได้ค่ะ แปดคนได้สี่ตัวนะคะ ทั้งคืนเลยค่ะ ตั้งแต่หกโมงยันหกโมงเช้านะคะ เราก็จะไม่โทษอะไรนะจ๊ะ นอกจากโทษโชคชะตานะจ๊ะ วันนี้เราก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ จนถึงเช้านะ แล้วก็นั่งเรือกลับบ้านกันนะจ๊ะอ๋อยังไม่กลับจะไปเที่ยวต่อนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฉันก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่อยากจะพูดก็คือเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ ก็คือมานอนบนเรือก็แทบจะไม่ได้นอนค่ะ เพราะว่าเรือนี่โยกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แบบมึนหัวมาก หลังจากที่ลงเรือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาห้องรุ่นพี่ของท่านอัพนะคะ รุ่นพี่ก็คือเอ่อเอาผลไม้มาฝากเพียบเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ไม่ได้ปลานะคะ แต่เราได้ทุเรียนกับเงาะแล้วก็มังคุดกลับบ้านนะคะ ต้องขอบคุณรุ่นพี่มากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกจากห้องรุ่นพี่กันนะคะ วันนี้เราก็จะไปต่อกันนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะคะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็คืออยู่ที่หาดน้ำใสสัตหีบนั่นเองจ้า ไม่อยากจะพูดเลยระหว่างทางก็คือเลี้ยวผิดนะคะ เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ในในเมืองก็คือนานๆเข้ากรุงนะคะ เขาจะเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงก็ได้ค่ะจำเอ่อไม่รู้จักทางนะคะ ขึ้นทางด่วนผิดนู่นไปบางแสนแล้วก็อ้อมมาสัตหีบต่อโหใจรักมากเลยค่ะ ไม่อยากจะพูด ขับรถไปก็เถียงกันไปนะจ๊ะ ทางนู้นทางนี้ตาม Google Map นะคะ ต้องขอบคุณสิริมากๆนะคะ ที่พาเรามาได้ทุกที่ที่เราอยากไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พอมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วอยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่นี่คือน้ำทะเลใสมากใสและสวยหาดทรายสีขาวค่ะ ไม่อยากจะบอกลมแรงคลื่นแรงมากเลยค่ะ เล่นมันสนุกสะใจมากเลยค่ะ ก็คือลูกๆของฉันตั้งแต่มาถึงจนวินาทีสุดท้ายก็คือเล่นไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกสาวคนโตนะคะ เล่นจนหน้าไหม้นะคะ อันนี้ก็พาหลานมาด้วยนะคะ อันตัวน้อยๆนี่ก็เล่นไม่ถอยเหมือนกันค่ะ สู้สุดชีวิตนะคะ อันนี้คุณลุงเขาก็จับหลานฝังไปแล้วค่ะหนึ่งนะคะอมองหน้าคุณยายนะคะ มาช่วยผมด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงตาคุณแม่นะคะ วันนี้ดิฉันจะเล่นน้ำจ้า ไหนๆก็มาถึงทะเลแล้วก็ไม่ต้องพลาดนะจ๊ะ จะต้องเปียกนะจ๊ะ วันนี้อยากจะบอกว่าเล่นมันมาก โตขึ้นสนุกสุดๆ พอเล่นน้ำทะเลที่สัตหีบเสร็จนะคะ แล้วก็ตีรถกลับมานอนที่บางแสนนะคะ พอตื่นเช้ามาก็มีแผนว่าจะไปดูพาเด็กๆไปดูอุโมงค์ปลาต่อนะคะ สรุปดูใน Google Map ก็คือวันนี้ปิดนะคะ ตอนแรกอุตส่าห์เดินเล่นทะเลรอนะคะ เพราะว่าในแอปเขาบอกว่าจะเปิดตอนเก้าโมงสรุปก็คือปิดนะคะ เราอดไปนะคะ วันนี้ก็เลยว่าจะกลับบ้านกันนะคะ พอขี่รถตี Google Map กลับบ้านนะคะ ไปเจอป้ายนะคะ เขียนว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว หันมามองหน้ากันปุ๊บโอเคเราจะไปที่นี่ไปกันต่อนะจ๊ะ สรุปก็คือยังไม่ได้กลับบ้านนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากจะมาพักที่เอ่อห้องแถวแถวหน้าหาดบางแสนนะคะ ก็แนะนำเป็นห้องที่ไปอยู่นะคะ มานัสนันเกสต์เฮาส์นะคะ ไม่รู้พูดผิดพูดถูกหรือเปล่า ถ้าพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะประหยัดงบนะคะ ที่นี่ก็คือตอบโจทย์นะคะ ถ้าเป็นห้องแอร์ก็คืนละ สี่ร้อย ถ้าเป็นพัดลมก็ สามร้อย นะคะ ติดหาดเลยค่ะ แต่ว่าราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับวันที่ไปเช็คอินด้วยนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะเอ่อค่อนข้างจะแพงกว่าวันธรรมดานะคะ และแล้วเราก็ขับรถมาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกของฉันแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะคะ ก็เลยอยากมานะคะ ค่าเสียหายที่นี่ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คนละ สองร้อย บาทนะคะ เด็ก สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็ค่าเอารถยนต์เข้าอีก แปดสิบ บาทนะคะสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน สาม ขวบก็คือเข้าฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุก็เข้าฟรีเหมือนกันจ้ะ ผู้สูงอายุนี่ไม่แน่ใจว่าอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีเนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้ แล้วก็ต้องแสดงบัตรด้วยค่ะ พอเข้ามาข้างในแล้วนะคะ มันก็จะมีพื้นที่ สอง พื้นที่นะคะ ก็คือโซนแสดงโซนที่ หนึ่ง กับโซนที่สองนะคะ โซนที่ หนึ่ง ก็เป็นโซนสีเขียว อันนี้เราก็จะเป็นนั่งรถทัวร์หรือเราจะเช่ารถกอล์ฟไว้สำหรับเดินดูสัตว์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเดินก็คงขาลากนะคะ เพราะพื้นที่เขากว้างใหญ่มหาศาลมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็เลือกที่จะนั่งรถพาเที่ยวกันนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คนละ สามสิบห้า บาท เด็ก ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นเช่ารถกอล์ฟก็น่าจะคันละ ห้าร้อย บาทนี่แหละค่ะ เห็นเขาว่าอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ถามมา ถ้าส่วนตัวนะคะ คิดว่าเช่ารถกอล์ฟน่าจะดีกว่านะ ถ้ามากันหลายๆคน เพราะว่าสามารถจอดได้ทุกที่นะคะ จอดแล้วเราก็ลงไปดูสัตว์นะคะ ถ้าเป็นรถทัวร์เราก็จะต้องลงตรงนั้นนะคะ แล้วก็รอรถรอบต่อไปนะคะ อ่า เราไม่สามารถไปได้เลยนะ แล้วก็รถกอล์ฟก็สามารถไปได้สองโซนเลยนะคะ เป็นทั้งโซนไปทั้งโซนสีชมพูแล้วก็โซนสีเขียวเลยค่ะ เพราะว่ารถทัวร์จะพาเอ่อจะพาเที่ยวแค่โซนที่หนึ่งโซนสีเขียวนะคะ ส่วนโซนที่สองโซนสีชมพูเราจะต้องเอารถเราไปเองนะคะ ถ้าเป็นรถกอล์ฟก็คือสามารถเอาไปได้เลยค่ะ อันนี้พอเราหลังจากเราเที่ยวโซนที่หนึ่งเสร็จนะคะ เราก็จะมาโซนที่สองกันต่อนะคะสำหรับโซนที่สองก็จะเป็นโซนเอ่อไม่แน่ใจว่าเขาเรียกโซนอะไรนะคะ แต่ว่าก็จะมีพวกเอ่อโรงพยาบาลสัตว์สำนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่โซนนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกเสือ แล้วก็มีวัว
เอ่อ
มีกระทิง มีช้างนะคะ มีหลายอย่างค่ะ ว่าแต่เราขับรถไปถูกนะคะ วันนี้เราก็ขับรถไปงงไปนะคะ เพราะว่ายิ่งแล้วเลยค่ะ เมื่อกี้ว่ากว้างแล้ว อันนี้กว้างกว่ากว่านะคะ โซนที่สองนะคะสำหรับสัตว์ที่เราได้เจอวันนี้นะคะ เข้าไปทีแรกเราก็จะเจอวัวกระทิงนะคะ แล้วก็มาถัดมาก็จะเป็นฮิปโปคู่รักนะคะ น้องหมูตุ๋นกับน้องหมูหวานนะคะ แล้วก็เป็นพวกเม่นนะคะ แล้วก็พวกลิงต่างๆนะคะ ลิงเล็กลิงใหญ่นะคะ ส่วนน้องฮิปโปหมูเด้งนะคะ ก็จะอยู่โซนที่หนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันไปก็คือน้องหลับใส่ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ยอมตื่นมาเล่นเลยนะคะ น้องหมูเด้งนะคะฮิปโปชื่อดังของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะสำหรับวันนี้ก็เจอสัตว์หลายอย่างมากเลยค่ะ ก็ทั้งสนุกแล้วก็ทั้งเหนื่อยนะคะ ก็อย่างว่านะคะ ไปกับเด็กนะคะ ก็คือเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยพูดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ ออกจากนี้เราก็จะยิงตรงไปที่หนองไผ่เพชรบูรณ์เลยนะคะ วันนี้เราออกจากเขาเขียวก็ประมาณตอนห้าโมงนะคะ แล้วก็แวะกินข้าวแล้วก็กินกาแฟกันนะคะ แล้วก็ยิงตรงกลับบ้านได้เลยจ้า ถึงบ้านอีกทีก็ห้าทุ่มกว่านะคะสำหรับทริปนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอตัวไปเก็บเงินแป๊บนึงนะคะ